มีคนบอกว่าผมจะแพ้ ผมแพ้ไม่ได้หรอกครับ
ประชาชนคนเสื้อแดงเดินหน้าด้วยฝูงชน
พรรคนี้มีคนยอมเจ็บ ยอมตาย
เข้าหาทหารที่มีอาวุธครบมือ
เพื่อให้เกิดพรรคนี้ขึ้นมา
โดยไม่หวั่นต่อความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในชั่วพริบตา ทหารยิงแก๊สน้ำตาใส่มวลชนคนเสื้อแดง ขณะที่พวกเขาใช้มือเปล่า หรืออาวุธเท่าที่หาได้
ผมไม่ได้มาสู้เพื่อตัวผมเอง แต่ผมแบกความหวังของพ่อแม่พี่น้องมาด้วย ผมไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่วันนี้เพื่อพ่อแม่พี่น้องทุกคน ผมจะสู้ให้ไม่แพ้ผมจเด็ศ จันทรา ว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสาม วังทองเนินมะปราง พรรคเพื่อไทย วันนี้พรรคให้ผมมารับใช้พ่อแม่พี่น้องที่เขตนี้ ผมอยากขอแรงพ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกระบอกเสียง ไปกระจายบอกชาวบ้านว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยมาแล้วครับ ขอบคุณครับ